เฉลยโจทย์ข้อม หนึ่ง ข้อนี้นะคะ เป็นสมการนะคะ เขาให้เราหาว่า x มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลย เราต้องมาดูตัวส่วนนะคะ เราต้องทำให้ตัวส่วนทั้งสองตัวนี้ทั้ง เก้า และ สามอ่ะมันหายไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา เก้า มาคูณทั้งสมการนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่ะ เก้าตัด เก้า เป็น หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ สิบ อย่างเดียว ลบกับ สาม ตัด เก้า ก็ได้เหลือ สาม นะคะ เป็น สามเอ็กซ์ เท่ากับ เก้าเอ็กซ์ นะคะ ย้าย สาม ไปบวก ย้าย สามเอ็กซ์ ไปบวก เก้าเอ็กซ์ นะคะ ก็กลายเป็น สิบสองเอ็กซ์ แล้วก็ย้าย สิบสอง มาหารอีกที ก็จะกลายเป็น สิบ ส่วน สิบสอง นะคะ อ่ะ เราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหม ก็จะเป็น ห้า ส่วน หก นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ x เท่ากับ ห้า ส่วน หก ค่ะ